ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit Byของขวัญช่องที่จะเมาส์เรื่องของงานถักงานฝีมือ เราก็ห่างหายจากการเม้าท์วอยไปนานนะคะ คลิปนี้ขวัญก็ขอกลับมาเม้าท์วอยกันนะคะ ในเรื่องของไหมพรมเส้นเล็กกันค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่แล้ว ยังไม่เข้าใจกับไหมพรมเส้นเล็กหรือไหมพรมขนาดต่างๆนะคะ เดี๋ยวขวัญไปเม้าท์วอยกันนะ แต่ก่อนอื่นเลยก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง MagicKnit By ของขวัญด้วย อย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดๆจ้า
โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปเม้าท์มอยนะคะ เม้าท์มอยเรื่องของไหมเส้นเล็กกันนะคะ ขวัญก็ต้องขอออกตัวก่อนนะคะ ว่าที่จะพูดกันต่อไปนี้เนี่ยคือประสบการณ์ส่วนตัวที่ขวัญเคยถักไหม2ประเภทมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไหมพรมขนาดที่ถักงานตุ๊กตา4พลาย3พลาย หรือไหมพรมเส้นเล็กนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ไม่ได้โฆษณาให้กับเขานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งมาเก็บภาษีกับขวัญนะจ๊ะอีกเรื่องหนึ่งก็คือขวัญขอถ่ายลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังฮอตฮิตการถ่ายวิดีโอแนวตั้งกัน ว่าแล้วเราก็ไปเม้าท์มอยเรื่องของไหมกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับไหมเส้นเล็กนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าไหมเขาก็จะมีประเภทของเขานะคะ ซึ่งประเภทของเขาก็อย่างที่ขวัญชอบพูดกันเสมอก็คือ3พาย4พายทีนี้พายคืออะไรพายก็คือการเอาเส้นด้ายแบบนี้ค่ะนะคะ เส้นด้ายแล้วก็มาม้วนบิดเกลียวแบบนี้นะคะ โดยใช้เครื่องทำนะจ๊ะก็3เส้น4เส้นก็ว่ากันไปแล้วแต่ขนาดความหนาบางนะคะ โอเคก็กลุ่มนี้นะคะถามว่าอันนี้ก็เรียกว่าไหมพรมขนาดเส้นเล็กเล็กของกลุ่มประเภทของไหมพรมนะคะ ก็อย่างที่เห็นกันนะคะ ก็คือกลุ่มนี้คือประเภทของอะคริลิกนั่นเองนะคะ ก็จะค่อนข้างเส้นใหญ่นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นอะคริลิกเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเนื้อค่อนข้างจะเนื้อบางนะคะทีนี้เราก็ต้องดูว่าเราจะใช้ประเภทไหนในการทำอะไรนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเราจะถักเสื้อผ้านะคะ เราก็จะต้องใช้ไหมลักษณะของเส้นเล็กในการถักนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะถักงานตุ๊กตาตุ๊กตุนอะไรพวกนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นไหมกลุ่มประเภทนี้นะคะ เส้นใหญ่ เวลาถักงานแล้วเราจะเห็นลายชัดเจนนั่นเอง โอเค ไหมประเภทนี้ เรามาดูไหมประเภทนี้นะคะ หรือที่เขานิยมถักเสื้อผ้าอ c เซสซอรี่ของกลุ่มตุ๊กตากันนะคะ พูดง่ายๆตรงๆเลยก็คือเขาเป็นผ้าฝ้ายนั่นเอง เป็นไหมฝ้ายนั่นเองนะคะ หรือคอตตอนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความที่เป็นธรรมชาติเขาจะมีความ ยืดหยุ่น มีความนิ่มอ่อนนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในความรู้สึกขวัญนะคะ ตัวไหมละมุนเนี่ยเขา3พายเหมือนกันกับตัวนี้นะคะ เหมือนกันเลยขนาดเดียวกัน แต่เขาจะตีเกลียวค่อนข้างจะหลวมนะคะ ส่วนตัวนี้เขาจะตีเกลียวค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะคะ เวลา แน่นไม่ใช่แข็งแน่นนิดนึงนะคะ ก็เวลาถักแล้วเขาก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวที่หลอดชาไข่มุกนะคะ ไม่เกี่ยวกันนะคะ แต่ถ้าเกิดถักนุ่มลื่นนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้มากกว่านะคะ เวลาที่ขวัญถักนะคะ ก็จะใช้2ประเภทนะคะ ก็คือประเภทของตัวนี้จะเป็นพื้นรองเท้า เวลานั่นเราใส่แล้วเขาจะยืนได้นั่นเองนะคะ แล้วก็เวลาถักที่ตัวก็ใช้เป็นไหมละมุน เพราะว่าจะได้ไม่บาดผิวน้องอ่ะนะ อันนี้คือความคิดส่วนบุคคลนะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดเห็นประการใดยังไงตรงไหนก็มาเม้าท์มอยกันได้นะจ๊ะ หรือจะเขียนกันใต้ล่างคลิปวิดีโอได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปวันนี้ก็คงต้องไปกันก่อน ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ที่สำคัญเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดตลอดจ้า